คลิปนี้เป็นคลิปการสอนเด็กนะครับ สอนให้เล่นเทนนิส อันนี้เป็นน้องที่เขามาขอให้เราซ้อม ให้เราสอนเทนนิสเราก็เลยจัดให้นะครับ เขาอยากเล่น แต่น้องเขามีทักษะในเรื่องการเล่นปิงปองมานะ เขาเป็นนักกีฬาปิงปองระดับมัธยมต้น เขาเพิ่งไปแข่งมาได้อันดับสอง เขาก็มีเบสิกพื้นฐานการจับไม้ปิงปองอยู่ วันนี้เรามานำเข้ามามาฝึกเทนนิสนะครับ ก็เป็นการบันทึกเพื่อจะเอาไปให้เขาดู แล้วเขาจะได้ทำตามที่เขาเรียนมาซ้อมมาฝึกมาวันนี้จะเป็นแผนการฝึก แล้วเขาเขาจะได้ดูแล้วแล้วจำไว้ฝึกต่อนะ นี่คือวิธีการที่ผมใช้กับเด็กๆ
สบาย
บ่อยครั้งที่เขามาฝึก ผมก็จะอัดวิดีโอไว้ให้แล้วก็ส่งให้เขา
อันนี้มือก็ไม่เราถนัดมือมือขวานะ
ไปดูนะครับ เพื่อจะได้พัฒนาเป็นการ
ถนัดมือขวา
เรียนรู้ที่ใช้เทคโนโลยีนะครับ ก็มาดูกันนะครับ
เอามือซ้ายจับมือซ้ายเออทำอย่างนี้เออแบบนี้ให้เหมือนกันอย่างนี้อ่ะทีนี้เอามือวางลากทิ้งไปเอาความรู้สึกก่อนอ่ะนี่นี่ที่ให้ทำเพราะว่าเราต้องการให้ต้องการให้มือเนี่ยมาอยู่ในร่องข้างในเห็นไหมแล้วจับทั้งสี่นิ้วทั้งสี่นิ้ว ทีนี้เวลาจำอ่ะไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหมสันลองเอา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 มือชี้ไปมือขวาขวาขวามันจำไว้ก่อนมือขวาเห็นสันไหมมันก็อยู่มาอย่างนี้มันก็อยู่ตรงนี้นะอ่ะลากมาให้สุดด้วยเอาให้สุดเลยเอาหลุมนี้ก็ได้อ่ะลากมาเออกำเนี่ยทั้งฐานนี่ปลายเลยไม่ถึงไม่ถึงเข้ามาเอาให้สุดให้ทั้งปลายเอาให้ให้ปลายด้ามไม่เป็นไรนี่มันมันได้ยังคิดว่าได้ยังถ้าไม่ได้เอาใหม่แน่ ลากมาปึ๊บ ไม่ใช่ลากไม่ใช่อย่างนี้นะ ลากเนี่ยตรงตรงเออ เออ มันก็จะเป็นหน้าไม้ของมัน ทีนี้พอเราพอเราตีไปตีมาเรากลัวมันสุด กลับมาดู กลับมาเหมือนเดิม นี่การตีอ่ะ ตีเทนนิสเนี่ย ก็ตีธรรมดาตีปิงปองเป็นใช่ไหม เนี่ย แล้วเราดึงดึงมือทำทำท่าทำท่าก่อนดูก่อน ดูก่อนนะดูก่อนว่ามัน เนี่ยยื่นเลย ยื่นให้สุด เออยื่นให้สุด ตีก็ล่าง อ่าตีล่างตีล่าง เออ มาหลังเลย ปึ๊บ ปล่อยให้สุดปล่อยปล่อยลองลองลองปล่อยให้สุดดิ ปล่อยมา เออปล่อยไปเลยปึ๊บนี่คือ จังหวะสุดของมันนะ ปึ๊บ ไม่ไม่ไม่ตวัดนี้ต้องจับเป็นวงเลย ปึ๊บ เออนั่นเอาใหม่เออมานะ เออเนี่ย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 วงของมันเป็นอย่างนี้นะ วงทีนี้เป็นนี้อ่าลองทำตามลอง อ่าไป ทีนี้มือมือทำเสร็จนะ มือก็ต้องกลับมาประคองเหมือนเดิมอันต่อไปท่าเตรียมพร้อมก่อน อันนี้ อันนี้จังหวะจังหวะตีวงนะจังหวะตีวงนะ ตีวงก็คืออย่างเงี้ยตีวงมัน แขนให้ตึงอ่ะแขนให้ตึง แขนให้ตึง ทั้งทั้งมืออ่ะ เนี่ยคือตีวง นะ เนี่ยตีวง ไม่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 ข้อนะ ไม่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 เอาสะบัดข้อ เอาตึงเลยตึงแต่เวลาตึงเนี่ยเอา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 เท้าช่วยไปด้วย เวลายืนเนี่ยเอาเอายืนหน้า อันนี้ เฮ้ยจุดตรงนู้นตรงนู้นอยู่หน้าเออแบบนี้ คือ ให้ให้หลังให้ให้ ให้หลัง อืม ไอ้ตรงนี้มันจะฟังแต่ว่าแต่ว่า อันนี้มันจะตึงนะ อ่ะ ตัวแรก แล้วก็ก้าวเข้ามาข้างหน้า เอออย่างนี้นะ ก้าว ไม่ไม่อ่ะเอาเอาสุดก่อน เอาหนึ่งสอง อาจังหวะหนึ่ง สองสาม นะ เอามานับนะ หนึ่ง สอง สาม มานี่เลยเอออ่ะนับด้วย นับหนึ่ง สอง สาม นี่สายป่ะหนึ่ง สอง สาม สามพร้อมกับเท้า หนึ่ง สองสาม ดู นี่ท่าท่าเตรียมพร้อมก่อน ท่าเตรียมพร้อม ดูนะ เนี่ยจ้อง สมมติเราสนามสนามอยู่ข้างหน้านะ มันคือท่าพร้อมอ่ะ ดูบอลก่อนดูบอล อันนี้มือก็จับ จับนี่พวกอันนี้ประคองไว้ประคองไว้เฉยนะ ไม่ต้องมาขับประคองไว้ เนี่ยถ้าหรืออย่างนี้ก็ได้บางคนก็อย่างนี้แต่แต่ท่าของ ของลุงเบิร์ดเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ เนี่ยระดับสายตาต้องมอง สายตาต้องมองที่ ตรงนี้ แต่อันนี้ก็คือแค่ อันนี้แค่ เนาะ คือประมาณว่าอันนี้แค่ประคองนะ เราไม่ได้แน่ แล้วก็ย่อข้างล่างย่อเข่า แล้วยืนที่ยืนที่ปลายเท้านิดนึง เนี่ย footwork เออ footwork อ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ย พูดทำให้เออเนี่ย มันก็จะท่าเตรียมพร้อมมา พอลงมาอย่างเงี้ยปื๊ดหนึ่งสองสาม เนี่ยต้องต้องยืดยืดต้องยืด หนึ่ง หนึ่งนะนับด้วย หนึ่ง สอง สาม เอามานับนับเอาครับต่อไปนับนับเองค่ะ หนึ่ง
อะไรไม่ต้องงอแขน
ไม่ต้องงอแขนเอาหนึ่งอย่างนี้ก็งอเนี่ยไม่ต้องงอยืดยืดสุด ยืดสุดอ่ะหนึ่ง สองสาม เนี่ย เอาเนี่ยทำไม ทำท่าทางอ่ะ ยกนี่ยกนี่ยกเฉียง หนึ่ง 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 อ่ะนับเราต้องเราต้องนับเลย เอานับแบบผิดถูกไม่เป็นไรหนึ่ง สอง หนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสาม ให้สามพอยกเท้าตบเท้าหนึ่ง เออ ให้ให้มาข้างหน้าเอาเอาเอาเท้าน่ะมันอยู่ตรงนี้เท้าหลัง นั่นแหละ พอปีสามอย่างนี้ครับ เวลาเก้าปกติเวลาสามเนี่ยเอาเก้ามาเนี่ย เห็นไหม เออ นะ ยกแขนหนึ่ง สองฟาดเลยบอกนับนับในใจหนึ่งสอง หนึ่งช้อนช้อนมาข้างล่างช้อนมาข้างล่าง ยกยกยกทีจากข้างข้างบนลงมาล่างอย่างเงี้ย นะ
แล้วจับด้วยเหรอ
หนึ่ง ได้ได้ได้ หนึ่งถอนมาจากข้างบนที่ข้างบนลงล่างถ้าก็วาดขึ้นบน เออนี่แหละนี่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 ถูกแล้วนะนับด้วยหนึ่ง เออ นี่แหละนี่แหละยกขึ้นให้สูง ฟาดมือนับหนึ่ง เออไอ้อย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรขอให้เท้าเข้ามา คือเราไม่ต้องสนใจไหมเราหน้าเราเราหน้ามองตรงๆเลย อ่าไม่เป็นไรได้เดี๋ยวเราตีเนี่ยทีนี้มาตี หัดตี หัดตีเดี๋ยวจะโยนให้ตีแล้วก็ตีไป ตีแค่หนึ่งครั้งนะ ตีแค่หนึ่งครั้งนะ ตีแค่หนึ่งครั้ง นะตีแค่นี้นะ อะไรอย่างเงี้ย ตี จับไม้ตีเลยตีตีครั้งเดียวนะไม่ต้องตวัดเบาๆนะเมื่อกี้ ทำท่าเตรียมพร้อม ทำท่าเตรียมพร้อมเมื่อกี้ มองเนี่ยมอง นี่จะตีพอตีก็หักอ่าลองตีลูกแรกไม่ต้องตีตีธรรมชาติเลยไม่ต้องห่วงอะไร ทำเตรียมพร้อมก่อน โยนแล้วทำ ตี ครั้งแรกเราไม่รู้อะไรเลยหัดตีแบบลูกครั้งแรกไม่รู้อะไรเลยนะ อ่ะลองทำแบบผมจะตีแล้วผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมจะตีนะ เออเนี่ย ทีนี้เอามาทีนี้ ครั้งแรกไม่รู้ครั้งที่สองยืนที่เดิมตรงนี้ตรงนี้ ทีนี้เวลาตีอ่ะ ให้ลูกมันตกก่อน แล้วค่อยตี ให้ลูกมันตก ให้ลูกตก แล้วก็ตี ไม่เป็นไรธรรมดาธรรมดา ตีแบบปิงปองก็ได้ตีแบบปิงปองก่อนอันนี้ตีแบบปิงปองก่อนนะ เออนี่ไงอ่า ตีแบบปิงปองก่อน เออนั่นแหละตีได้ ตีแบบปิงปองอย่างนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยมา ปล่อยเดี๋ยวมันติดเน็ตเองไม่เป็นไร ปล่อยมันเดี๋ยวมันติดเน็ตเอง อ่าปล่อยมันเลยเดี๋ยวมันติดเน็ตเดี๋ยวค่อยเก็บ อ่ะสอง ยืนยืนยืนตรงจุดดำตรงนี้ เออตรงนี้แหละ เออสามปล่อย ทำท่าเตรียมพร้อม อ่านี่เริ่มเริ่มพัฒนาแล้ว เดี๋ยวจะเพิ่งก้าวมา
โอเค ให้ลูกมันตกเส้นก่อนใช่ไหม
อ่า คือเราอาจจะ พอลูกตกเราลูกเราก็จะถอยจะเข้าได้ไง ยืนเฉยๆเนี่ย เออนะสาม อ่าทำท่าเตรียมพร้อม อ่ะตก เออเราจะวิ่งออกจะเข้าทำได้หมดให้มันตกก่อนสี่ เออเนี่ย เนี่ยนะ
ได้ละ
เออได้แล้วเห็นไหม เพราะอะไรเปล่าเพราะเรารู้จังหวะเหมือนปิงปอง ไม่เครื่องยนต์เก็บมากเก็บมากจะหนี มามาได้นะ นี่นะ ทีนี้พัฒนามาอยู่ที่เดิม สูงสูงนะตัวหนึ่งสอง ปล่อยไปหนึ่ง ที่ที่เดิม ที่เดิมมันเปลี่ยน ไม่เป็นไร ทีนี้เราต้องวิ่งไปหลังนิดนึงนิดนึง อ่ายก ระวังเหยียบระวังเหยียบเกียร์ อ่าพอโยนเสร็จดึงออกก่อนทำไม เออนี่แหละนะ เห็นไหมน้ำหนักมันจะได้ฮะ ทำท่าเตรียมพร้อมก่อนเตรียมพร้อมข้างหน้า เออ ไป
สาม
ไม่เป็นไร เอาเข้ามาเออหนึ่ง
มันมาใกล้ตัว
ไม่เป็นไรใกล้ตัวก็ถอยได้ ใกล้ตัวก็ถอยได้ยืนไป อ่าพอใกล้ถอยพอมาไม่ถึงก็เดินเข้ามา เห็นไหม ทีนี้พยายามตี
ให้ขึ้น
เออ พัฒนามันนิดหนึ่งเออ เห็นไหมดีไหมดีขึ้นนะ รู้สึกว่ามันเต็มวงขึ้นนะ เออนั่นแหละนั่นแหละ แต่ทีนี้มาตีเองมาก ทีนี้ให้มันตีเองนะ มันมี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 ลูกบอล ให้ตีเองอย่างนี้ ดูเนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้ก่อน เนี่ยหัดโยน โยนให้มันตก พอลงเสร็จเราก็ตี ตีจังหวะลูกลงนะ ดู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 ก่อน มันดูดูดูข้างหน้า ดูดูข้างหน้าก่อน ลูกมันขึ้น แต่เรา เราโยนลูก ให้ลูกมันตกเสร็จ รอจังหวะมันลง มันเด้งรอจังหวะมันลงนะ เนี่ย เพราะเราจะฝึก รอลูกลงนะ เนี่ยดูก่อนนะ ไม่ธรรมดาก็ตีหน้าหน้าธรรมดาไม่ต้องไปคว่ำไม่ต้องไปอะไรหน้านี้คือหน้านี้นะดูนี่นะ หน้านี้คือหน้านี้ คือเราเอาทิศทางก่อนเอาหน้าไหมปุ๊บปุ๊บหนึ่งสอง เอานะ อ่ะนี่เราเราโยนเห็นไหม
ได้ได้
ยังไงโยนเหมือนที่แบบง่ายที่เราสอน โยนไปก่อน ตกลงมา เออเนี่ยปล่อยไปถ้าเราตีเฉียงลูกมันจะ ลูกติดใจ มันจะติดเน็ต ถ้าเราตีผิดลูกมันจะออกไกลออกข้าง อ่ะนับไปหนึ่งใจเย็นค่อยๆตี อ่าไปแล้วเอาลูกนั้นมา ยืนก่อนพร้อมก่อนก่อนค่อยตี ยืนพร้อมก่อนค่อยตีเท้าค่อยตีนี่
เฮ้ย
ก็โยนให้มันตรงๆโยนให้มัน ตรงๆเออแล้วปล่อยรอจังหวะ จะขยับก็ต่อเมื่อ ลูกมันตกแล้วก็ขยับ อ่าลูกยังไม่ตกเยอะ เนี่ยลูกยังไม่ตกก็ขยับแล้ว
อ๋อเอาใหม่เอาใหม่
ให้มันตกก่อน ก็เริ่มฝึกสมาธิ ให้ตกก่อนค่อยเดิน
อ๋อ
ให้ตกก่อนค่อยเดิน ปล่อยปล่อยไปเถอะเออนี่แหละ เราก็จะวิ่งทันเห็นไหม ใช่ไหม เพราะงั้นเราก็พัฒนาว่าถ้ามันโยนไกลไปเราก็จะได้ฝึกว่าโยนตรงๆ เห็นไหมดีขึ้นไหม รู้สึกได้รู้สึกได้ว่ามันดีขึ้นใช่ไหม แบบนี้แหละโยนที่สูง ร้อยมันตก ไม่เราถอยก็ได้ ถ้ามันดีแล้วเราไม่ต้องเราใช้ อ่าตกก่อนเออ
ว้าว เอาใหม่
เพราะเราลืมเราลืมยืด ยืดหลัง เห็นไหม จะดีขึ้นมาไหม เออ ฝึกแบบนี้ไปลูกที่มีทั้งหมดอ่ะฝึก
เฮ้ย อ้าว เฮ้ยเกือบโห
เห็นไหมจะไปแล้วจะไปแล้ว
เอาลูกใครติดตรงนั้นอ่ะ
เออเดี๋ยวมันตีแบบนี้แหละที่มันติด
ของใครอ่ะ แต่ไม่ใช่ของเรานะ
ฮะ ของพวกเราเนี่ยแหละ มาเร็ว เออตีไป นับด้วยจับไม้ไม้ไม้ผิดจับไม้ เอานี่เอาใส่กระเป๋าก่อนม้วนหรอก ลูก ทำอย่างนี้ เอาจับไม้ใหม่
ประมาณนั้น
เออนั่นแหละ เอาจับไม้ใหม่ ไม้ใหม่ทำไม้ เออ เมื่อกี้มันหลุดมือไปใช่ไหม เอาบอลบอลลูกนั้น เราเด้
อ้าวรอด
ก็เราเรา
เกือบเกือบ
เราไม่รอให้ลูกลงก่อน เราตีลูกเวลาลูก เวลาลูกคือต้องรอให้มันลงก่อนแล้วก็ตี ไม่งั้นลูกจะออก ลูกลงลงก่อน เห็นไหมได้ดีไหม
ใกล้ไป ว้า
ต้องยืนต้องยืน ก่อนยืนเนี่ยเราให้ที่บอกเทคนิค ต่อไปพัฒนามาอีกนิดหนึ่งนะ เมื่อกี้เราเราไม่รู้เราโยนท่าทางไม่รู้เลย ดูวิธีโยนยืนยืนทำท่า ทำเนี้ยยืนโยน ยืนโยนแบบปล่อยมือ ให้มันอิสระไปเลยเงี้ยนะ นะเมื่อกี้เรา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 ไม่รู้เออ โยนให้หลุดมือไปเลยไง เพราะว่า ไม่ได้ โยนไปโยนให้หลุดมือ ก็ก็ย่อไปมันตีมันต้องย่อย่อตี อ่า คือเหมือนเหมือนการ footwork อ่ะ เออเนี่ย อ่ะไป อ่า
ยืนย่อ
คนคนไม่ไม่ตีเท่าที่ได้ก่อน ตีเท่าที่ได้ ตีในขอบเนี่ยกรอบเนี่ยตีเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะออก อย่าไปหลุดไปไกลอย่างนี้ตีแค่นี้ เดี๋ยวมันจะตีไกลแล้วมันออก เอาทำไมอ่ะ
นอนลง
โดนอะไร เอาเมื่อกี้พี่อ่ะ ไม่โดนผม ผมเตะไปโดนไหล่มัน ฮะ เฮ้ยแล้วก็ยิงจังหวะสองปะแล้วก็ยิงจังหวะสองไม่เสีย เสียไหลไปเลย
น็อกบอร์ดไปเลย
ว่าไม่รู้ไง ผ่านไม่เอา ได้เมื่อไหร่
ดีไหมดีไหม ดีแล้วเนี่ยได้ลูกศิษย์มาคนหนึ่งแล้วนะตอนนี้วันนี้ เดี๋ยวเราไปเล่น ทีมคู่ไอทีมเดี่ยวต่อครับ